สวัสดีจ้าข้าวจี่มาแล้วจ้า วันนี้พี่เลี้ยงพา น้องเลี้ยง ออกมาทุ่งลาเวนเดอร์ ที่สดใส พาน้องมา ฝึกวิทยายุทธสำรวจ หาสิ่งแปลกปลอม มานี่โมมานี่ตามไอ้ไอ้มานี่ โม โมโมขี้กระโปก จี กินอะไรกินอะไร กินไปทั่วแล้ว ออกมาออกมา พาน้องออกมา โม่สำรวจอะไรอ่ะ เอ้ยว่าหมองนี้มันบ่มีหยังดอก แดดร้อนใช่วะ ไม่ไหวแหละ ไปหาป้าไป จีวิ่งไปหาป้าทางนู้นไป วิ่งไปหาป้าไป ไปไปกินไก่กับป้าไป ไปทางนู้นไปทางนู้น ไป ไปเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวพี่แผนเลี้ยงเอง ไปหาป้านะไปกินไก่นะ เดี๋ยวอ้อยเลี้ยงเอง เพิ่งจะเคยออกมา สู่โลกกว้าง ทุ่งลาเวนเดอร์อ้าวโมโมสิกัดดังได้หัน โมสมได้หัน ไปตามพี่แผนไปไป ไปแล้ว ตามกันต้อยๆ พี่จี มันร้อนน่ะไปหาป้าไป ไปไปหาป้า ไปกินไก่นะ ไปกินไก่นะ กินไก่รอน้องนะ ตามพี่แผนปะเข้าบ้าน ไปพาน้องเข้าบ้านทางนู้นเร็ว มาเร็วมันร้อนเร็ว แล้วนั่งทำอะไรนะ ไปเร็ว แผน ไม้อยู่ไหนนะ ไม้ไว้ตี หมาไม่มีหู พาน้องมา พี่ๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ไปไปมันร้อนเร็ว ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับวันนี้พาเด็กหญิงโมโมออกมาสำรวจแป๊บเดียว อากาศร้อนเพราะว่าตอนบ่ายอยู่เลย ออกมาทำธุระ ส่วนตัวไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย